เมื่อคืนนี้หลังจากที่ จบรายการนี้แล้วก็เดินทางกลับบ้านเนี่ยระหว่างทางแวะที่ห้างฟู้ดแลนด์ถนนศรีนครินทร์
ครับ
อยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะจะไปซื้อของปรากฏว่ากำลังซื้อของอยู่เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องน้ำของห้างฟู้ดแลนด์
อืม
อืม
แล้วก็ตะโกนให้คนช่วยนะครับเพราะว่าเธอบอกว่ามีคนร้ายเนี่ย
อืม
บุกเข้าไป ใช้อาวุธมีดเนี่ยจี้ชิงทรัพย์เธอในห้องน้ำหญิง
เหรอใน
อืม
ของห้างฟู้ดแลนด์ใช่
ฟู้ดแลนด์เลยเหรอโอ้โหเพราะฟู้ดแลนด์นี่ตลอด24ชั่วโมงใช่ไหม
แต่ ใช่ฮะ
เออ
อืม
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งได้นะครับแต่ว่าคนร้ายเนี่ยพอได้ทองคำไปน้ำหนัก2
อืม
สลึงเนี่ยก็กระโดดข้ามกำแพงเนี่ยหนีหายไปเลยนะฮะเดี๋ยวฟังตอนที่เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
อืม
ที่ตอนที่มันเข้ามามันเข้ามายังไงครับตอนที่เราเจอ
หนูเจอตอนแรกนะหนูเดินไปหนูนึกว่าเด็กเข้ามาเก็บพวกน้ำแข็งอะไรเพราะมันยืนมองหนูตั้งแต่หนูเดินไปแล้ว
ครับ
พอมองเสร็จอ่ะ หนูก็ไม่ได้สนใจเขาก็ก้มทีนี้หนูเข้าห้องน้ำ เขาจ้องมองอ่ะหนูว่าเด็กพนักงานหนูก็ไม่รู้ไงก็เลยเข้าไปห้องน้ำเข้าห้องน้ำแรกนี่แหละมีพี่คนหนึ่งไงอีกคนหนึ่งเข้ามาก็ออกมาก่อน ทีนี้หนูก็เป่ามือเสร็จเขาก็เดินมาหนูว่าอ๋อสงสัยพี่เขาจะมาเป่ามือด้วยเขาก็มาดึงผมอ่ะแล้วก็กระชากนี่ไปเลยอ่ะ แล้วก็เขาก็ถามอยู่ตั้งนานหนูจำหน้าเขาได้เลยว่าของจริงไหมหนูก็เลยบอกว่าซื้อริมทางเมื่อกี้นี่เองไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า
อ๋อแล้วเขามีมีดด้วยเหรอ
น่าจะมีนะเพราะหนูเป็นแหลมๆอ่ะก็หันไปมันจับดึงผมอย่างนี้หนูไม่ทันอะไรเลยอ่ะ
มา อ๋อ แล้วสร้อยที่ได้ไปนี่เท่าไหร่ยังไงครับ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองหลึง
2 สลึง
ได้เหรอ
สร้อยคอใช่ไหมล่ะ
แต่เป็นสร้อยทองใช่ไหม
เขาจะเอากระเป๋าตังค์ไงหนูว่ากระเป๋าตังค์ไม่มีมีแค่นี้ กระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามา
แล้วรูปร่างหน้าตาคนร้ายเป็นไงที่ นี่ผู้เสียหายนะฮะคุณบันทิดาลาเต้อายุ
อืม
26 ปีเล่าให้ฟังคือห้องน้ำของห้างฟู้ดแลนด์เนี่ยเขาบอกเกือบทุกสาขาไม่แน่ใจว่าทุกสาขาว่าเขาจะสร้างห้องน้ำเนี่ยอยู่ด้านนอกตัวอาคาร
อืม
อ๋อ
อืม
ต้องออกไปข้างๆนะฮะแล้วก็
แถวนี้ป่ะ
มันค่อนข้างจะเปลี่ยว
อ่าได้ดูเออ
จะมีภาพห้องน้ำอยู่ซึ่งคนร้ายเนี่ยเชื่อว่าไปนั่งรออยู่แถวๆหน้าห้องน้
เออ รอ
อ๋อ
ำรอเหยื่ออยู่พอได้จังหวะปั๊บเห็นผู้หญิงเข้าห้องน้ำคนเดียวเนี่ยก็เลยเดินตามเนี่ยฮะ
เหยื่อ
พอเปิดประตูออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นซอยเปลี่ยวๆเล็กๆแบบนี้แล้วก็กำแพงที่เห็นเนี่ย
อื ม
คนร้ายก็กระโดดหนีไป
อ๋อ
กำแพงซ้ายมือเนี่ยเหรอ
ผู้เสียหายเล่าว่าตอนเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยเห็นคนร้ายเนี่ยนั่งอยู่ตรง
มุมนู้น
คล้ายๆกับเป็นลังน้ำแข็งอยู่อะ
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
สุดนู้นเลยนะ แต่ว่าไม่ได้เอะใจไง
โอ้โห
นะฮะ
มันเปลี่ยวเหมือนกันนะ
ที่สุดแล้วก็จับตัวไม่ได้แล้วกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าห้องน้ำมีนะแต่ว่ามันตอนช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยบันทึกภาพไม่ได้
มีไหม
อ้าว
ช่วงอื่นเนี่ยบันทึกได้หมดเลยตอนเกิดเหตุเนี่ย มันกู้ข้อมูลภาพมาไม่ได้
ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ก็ไม่เห็น
ก็ดูตอนที่คนร้ายเนี่ยเดินเข้าไปก็ได้ใช่ไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะพยายามดึงภาพมาก็ไม่เห็นเพราะคนร้ายมันไม่ได้มาทางหน้ามันปีนกำแพงเข้ามา
อ๋อเหรอโอ้โห
ปีนกำแพงเข้ามาแล้วก็ปีนกำแพงออกไป
เออ ทางฟู้ดแลนด์ตรงนี้ต้องแก้ไขหน่อยนะ
ครับ
อืม
โอ้โหเพราะว่าอย่างว่านะคือเปิดบริการ 24 ชั่วโมง
ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นลูกค้าใช่ไหมคุณผู้หญิงคนนี้
เป็นลูกค้า
นี่ท่านผู้ชม
เนี่ย
ต้อง ดูไว้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะฮะเข้าห้องน้ำห้องท่านะฮะผู้หญิงด้วย
ครับ
ครับ
คุณธีระก็ต้องระวัง
ถ้าผมเจอเปลี่ยวๆอย่างนี้ผมก็ไม่เข้านะกลัว
กลัวแต่คุณธีระกลัวผี
เดี๋ยวนี้กลัวคนด้วยแล้ว กลัวผีก็กลัวคนด้วยขนาดเดินขึ้นสะพานลอยกลางคืนนะ ถ้าคุณมองนะแล้วมองไปฝั่งตรงข้ามเห็นใครอยู่หรือยืนคนยืนอยู่บนสะพานลอยนะ ก็อย่าไปข้ามนะ มีสิทธิ์เสร็จมันได้เหมือนกัน
ถ้ายืนแบบใช่ไหม
สมมติเรากำลังเดินขึ้นไปเนี่ยมองขึ้นไปก่อนเฮ้ยมียืนอยู่แล้วคนหนึ่งหรือมองไปฝั่งตรงข้ามเฮ้ยมันเดินอยู่ตรงทางลงนั่นแหละ
คือ
อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งข้าม
คือสะพานลอยมันไม่ควรจะมีคนยืน
ครับ
มันไม่ควรจะมีคนยืนใช่ใช่
ใช่ไหมมันควรจะเป็นเดินสัญจรไปมา
ใช่
โอ้ถ้าเกิดเป็นขอทานนอนอยู่ไม่เป็นไร
ถ้ากลางคืนก็อย่าเลย
อย่าเลยนะ
กลางคืนก็อย่าเลย
เดี๋ยวเป็นมันปลอมเป็นขอทาน
ขอทานตอนคืนมันเขาน่าจะมีคนรับไปแล้วอ่ะมันไม่น่าจะทำตอนคืนครับ
โอเคนะ พักสักครู่ดีกว่านะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมานะฮะไม่รู้พักไปกี่เบรกแล้วงงไปหมดแล้วเนี่ย
อีกเบรกหนึ่ง
อีกเบรกหนึ่ง
เรื่อยๆเนื้อ
ช่วงหน้าครับ
พัก เชิญครับ